มื้อนี้มาเอาผักกระเดาเด้อจ้า กระเดากำลังสิบานแล้วก็เลยฟ้าวมาเอาจังได๋มาสิหมดหมดหน้าผักกระเดามันหล่นแล้วก็บ่ได้กินได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยแต่มันบานหมดละตัวออกมาสาวอีสานได้ผักกระเดาแล้วบัดนี้สาวอีสานก็สิไปเอาผักติ้วจ้าพี่น้องสะออนผักช่วงนี้มันหลาย อันนี้ก็ผักติ้วเริ่มออกแล้วจ้าเด้อจ้าพี่น้องช่วงนี้ยอดงามงามมีแต่ยอดอ่อนๆเอาไปแกงใส่ปลาเด้อจ้าพี่น้อง รสชาติมันสีส้มๆพอดีพอดีไว้ใส่สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวอีสานพามาเอาผักกระโดนเด้อจ้าผักกระโดนกำลังอันออกดอกงามงามขอผักกระโดนเด้อเอาโลดล่ะบ่จักนาไผดอกผักกระโดนเด้อพี่น้องบ่แม่นผักกระเดาเด้อจ้ะไปกินกับแจ่วปลานี่เด้อจ้าผักกระโดนจ้าพี่น้อง ดอกดอกมันเพราะว่าใบมันหล่นมันแล้วมันออกดอก ไปกินกับแจ่วปูแจ่วปลากินกับน้ำพริกมันสีฟาดฟาดมันมันผู้ใดบ่เคยกินลองไปกินเบิ่งเด้อจ้ะเว้อใต้ต้นกระโดนละเบิ่นี่เอาไม้เมียนเอานี่มันคือเอาเสียดายบ่ได้เอาไม้มาเนาะเอ้ยหัดจะกินของสูงมันก็ลำบากหน่อยจักหน่อย <laughs> หมดสิทธิ์ อันนี้แบบดอกมันเด้อจ้า มันเป็นดอกแล้วมันก็ หล่นแล้วมันก็ผลิแตกใบ ใบอ่อน กินได้หมดทั้งใบทั้งดอกมัน โอ้เหนียวอยู่เลยนี่ อันนี้อันนี้ยอดอ่อนมันจ้ะ อันนี้ยอดอ่อนมัน โอ้เหนียวขนาด ผู้ใดบ่เคยเห็นดอกกระโดน เอาไว้ไปกินกับแจ่วกับป่น แจ่วปลาดุกแจ่วปลาทูจ้า สามารถเอามาเป็นผักผักกินกับ แจ่วได้ ตัวด้วนก็สิเก็บเอาหมดนี่แหละพี่น้อง กระโดนกระเดามันคือกันเนาะ กินปานได้สัน นั่นไหนเข้าเราออกนี่บ่ เออเนาะ มันเตี้ยมันน้อยมันคือมันคือพอน้ำนี่เนาะ อันนี้สวนบักถั่วดินเด้อจ้าพี่น้อง แคมห้วยเพิ่นสิเฮ็ดสวนบักถั่วดิน ทางนี้สิเฮ็ดอันเข้านาแซง กับอันสวนมะถั่วดินสวนข้าวโพดเด้อจ้าพี่น้องทาง เฮ็ดคุอย่างเพราะว่าเพิ่นอยู่แคมห้วยสุทางปลูก หอมกลิ่นธรรมชาติหอมกลิ่นข้าว ผู้ใดอยู่นาติดห้วยสิ ดีเพราะว่าได้น้ำฟรี น้ำห้วย ไว้รดพืชผักสวนครัว อันนี้หน้าแล้ง ต่อเฟืองแห้งเบิดละ อันนี้สวน หมากสลีอัน ตาสวยอันนี้ หมากสลีไอ้สวยอันนี้ เราเป็นคนมักปลูกผักสวนครัว ขายในหมู่บ้านนาคำ พ่อค้าประจำหมู่บ้าน มื้อนี้มาเอาผักกระเดาเด้อจ้า กระเดากำลังสิบานแล้วก็เลย ฟ้าวมาเอาจังได๋มาสิ หมด หมดหน้าผักกระเดามันหล่นแล้วก็บ่ได้กินได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ แต่ว่ามันบานแต่มันก็เป็นดอกงามเลย เอ้า มันเป็นดอกบาน โอ้บาน บานแต่ก็แซ่บมันบ่ค่อยขมปานใด ขอผักกระเดากินเด้อจ้า โอ้มันอันนี้หมดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มันบานหมดแล้ว ตัวออกใหม่ก็มี สะออนผักกระเดาบ้านสาวอีสานหลายหลาย ผักกระเดาผักกระโดนผักติ้ว นี่บ่งานนี่บ่แขนบ่ฮอด ต้นกระเดาบ่สูงเด้อจ้าพี่น้อง สาวอีสานก็เลยขึ้นง่ายลงง่าย ต้นมันบ่สูง ต้นมันเตี้ยๆนึง ดอกบานหมดแล้วจ้า สาวอีสานสิไปแจ่วปลาดุกมื้อนี้ กระเดาขมจ้า กระเดาบานสดๆจ้า กินดอกมัน สาวอีสานได้ผักกระเดาแล้วบัดนี้สาวอีสานก็สิไปเอาผักติ้วจ้าพี่น้อง สะออนผักช่วงนี้มันหลาย อันนี้ก็ผักติ้วเริ่มออกแล้วจ้าเด้อจ้าพี่น้องช่วงนี้ยอดงามงาม อยู่กะเหรอ เออเออเออ เอาผักติ้วก่อน ผักผักติ้วก็งามงามจ้าพี่น้องช่วงนี้ ผักกระโดนก็ออกผักกระเดาก็ออกผักติ้วก็ออก เดี๋ยวสาวอีสานสิ เอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ยยอดฮักของเพิ่นเสียดาย มีแต่ยอดอ่อนๆเอาไปแกงใส่ปลาเด้อจ้าพี่น้อง แกงใส่ปลาแกงใส่ อาหารเครื่องครัว นี่มาเบิ่งใกล้ๆดอกมันกำลัง ตูม นี่ละจ้าเขาเอิ้นติ้วอีสานบ้านเฮาจ้า เบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านก็กดไลค์กดแชร์สาวอีสานเด้อจ้า ยอดอ่อนๆเลยพี่น้อง รสชาติมันสีส้มๆพอดีพอดีไว้ใส่ ต้มปลาต้มกบ เต็มต้นเลย ทางบ้านพี่น้องออกระบอคอมเมนต์มาบอกสาวอีสานเด้อจ้า เอิ้นคือกันอยู่บ่ยอดผักติ้ว พอแล้วเอาแต่พอกินเอาไว้ให้ผู้อื่นกินนำนะ บ่เอาหมดหรอก อืม อืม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  อืม มีแต่ยอดงามๆ ทางไปนาสาวอีสานหลายหลายจ้าพี่น้อง นครพนมเบิดแต่อยู่ แนวอยู่แนวกินจ้า อาหารอีสานบ้านเฮาจ้า